สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเอ็นดูเราเถอะ ครับมื้อนี้เราก็สิพามา หาปักเบ็ดอีกคือเก่านะครับเนาะ หาปักเบ็ดไปป่าไปปนนะครับเนาะหูจะได้พอปนบ่นะครับ ครับ เราก็จะ ปักเบ็ดสิบหาหลังคือเก่านะครับเนาะเงียเขียดอีโมนี่ละ เงียเขียดอีโมคือเก่านะครับ นี่ก็เริ่มค่ำแล้วครับ ตะเวนก็ตกดินแล้วคุณครับบ่เห็นตะเวนแล้ว เดี๋ยวจักหน่อย มืดแล้วครับ นี่เนาะครับเนาะเราก็จะไปปักเบ็ดกันมื้อนี้ เจ็บมีพ่อป่าพ่อได้ปนบ่นะครับเนาะไปเบิ่งน้ำกันเลยนะครับ จะได้ป่าพ่อปนบ่ไปครับ อืมปลาคอตัวนั้น ไปจุดหลด นี่ละเขาสิใส่ไปนี่ละ เด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานหาปัก เบ็ดมือแล้วขอปูขอปลาเนี่ยเด้อหาไปอยากไปกิน โอ้สั้นเนาะครับ มีเรือขี่ให้อยู่ม่วนเลยเดี๋ยวนี้ เอาดิหาใส่บ่งให้เฮาลงได้เนาะครับเนาะ โอ้คือสั้นเดี๋ยวเนาะครับพี่น้อง ตอนเลยเนาะครับเนาะใกล้แล้วครับ เหลือเบ็ดที่สามหลังครับ เสร็จนะครับเนาะ ครับเขาก็จะยามรุ่น ขึ้นไปเลยนะครับเนาะบ้านนี้ ปักเสร็จแล้วครับหลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้นักเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ปูปูปลาปลาหาไปอยากไปกิน ทุกมันยากให้ นี่นะครับเนาะ หลังจากโอ้นกไปหน้านอนนี่แล้วครับนี่ดู เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับ ตรงไฟผมนะครับ ขาวๆนะครับ นะ นะไปพุ่นแล้วครับไปพุ่นแล้วครับ เออมันมีหนังกระติกเนาะ <laughs> ไปครับ นี่นะครับเนาะ หลังจากนี้เราใส่เสร็จเราก็จะขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ผมจะย้ำให้นะครับเนาะต้องขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เราไม่ได้มาลบหลู่นะครับเนาะเรามาหาอยากหากิน ครับรุ่นขึ้นไปน้ำกันเลยเนาะครับเนาะ ไปครับ นี่มันไม้เก่าเลยครับแต่กระเมืองเสียนเดียวกันกับหมู่บ้านนี่แหละครับ เอาใหญ่ขึ้นมาใส่ทั้งเครื่องพี่เนาะครับเนาะ ป่ามันจะชุ่มบ่เนาะครับ ไปครับรุ่นน้ำกันเงี้ยวๆไปเนาะครับ นั่น หมาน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 ได้แต้มแล้วครับ อ๋อใส่พวงงามเนาะครับเนาะ แต้มหนึ่งแล้วครับ พอดีอยู่พอดีอยู่ซ้ำด้ามผ้านี่นะครับ พอได้ปนแล้วครับพอได้ปนแล้ว หมานหมานหมานครับ ใส่ตัวไปอีกเลยนะครับเนาะ ไปครับรุ่นกันไปอีกครับ เมืองน้ำกันไปเรื่อยๆเลยเนาะครับเนาะพุ่นนะรถนอกก็จอดอยู่พุ่นนะครับ เถียงพุ่นนะครับ นี่ภาษาเหนือเขาฮ้องตูบเนาะครับเนาะพุ่นนะครับตูบพุ่นละ ไปครับ เขาจะเข้าไปอาบน้ำ อาบน้องก่อนเนาะครับเนาะอาบน้ำกินข้าวอาบน้ำ ค่อยออกมาใหม่เนาะครับ ครับถ้ามาลุ้นเบิ้งน้ำกันเลยเนาะครับเนาะมื้อแลงนี่ ดีบ่ดีแม่บ้านอาจจะออกมาทำนะครับแม่บ้านอยากลุ้นน้ำ <laughs> ไปเนาะครับเนาะเขาจะเข้าไปอาบน้ำกันเนาะครับ ไปครับต่อกันเลยเนาะครับเนาะหลังจากที่เราไปกินข้าว มาแล้ว มาลุ้นน้ำกันเลยครับว่าจะมีปลาวะ โอ้ ขึ้นมาอยู่ฮอดพี่กะ หมานแล้วครับตัวแรกแหกหมาน นี่แม่บ้านก็มานำเด้อครับเด้อแม่บ้านนั้นเป็นตัวกล้องให้ เสียงมันอยู่สูงครับ แรกแหกหมานครับแรกแหกหมาน มาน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 ไม่ต้องเอาใส่ไม่ต้องหันมาหรอก อืมเล็กมืออีกเนาะ โอ้ น้ำก็แห้งครับแค่ เขาปล่อยไฟบ่นี่ โอ้แสดงเขาปล่อยไฟทั้งลุ่มพุ่น โอ้
เขาปล่อยหรือเขาปิด
นี่ปล่อยจี้อย่างนั้นนี่คิดว่า ปล่อยหน้าบ้านชาย เจ้าน้ำไม่กิน โอ้น้ำแห้งครับพี่น้อง มันไม่ใช่ที่โตหรอครับ ต่ำๆนะ ไปถือมาเลย โอ้ข้ามันตัดหัวเข้า เออน้ำแห้งน้ำแห้ง ป่าข้างโค้ง พูดนะเหยียบข้างโค้ง โอ้ มันจะมีป่าหรือว่า มันจะเหี่ยว หมดแล้วนะครับเนาะท่านผู้ชม เออในปลาคอน้อยตัวเดียวนะครับ <laughs> ปลาคอน้อยตัวหนึ่ง เออน้ำมันแห้งนะครับเนาะ ไปครับยามขึ้นไปเบิ้งนะครับเนาะมีตัวบ่ มันรอรุ่นมืออื่นทำกัน ไปแล้วนะครับเนาะมื้ออื่นเสาร์ค่อยมาลุ้นกันอีกเที่ยวนะครับน้ำมันขึ้นขึ้นลงลง ไปครับติดตามรอเบิ้งมือลุ้นมืออื่นเลยครับ ครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเนาะ โอ้เจ็ดโมงกว่าแล้วครับเจ็ดโมงกว่าแล้วครับ เฮาสิมา ลุ้นนำกันเลยนะครับเนาะว่าเบ็ดเฮาสิมีปลาบ่ครับ ไปนะครับเนาะเจ็ดโมงกว่าแล้วครับ ลุ้นนำกันยาวๆเลยนะครับมื้อเช้านี่ เมื่อคืนเฮามายามเบิ่งแล้วน้ำมันแห้งนะครับ <laughs> มื้อเช้าเฮาเบิ่งอีกน้ำมันขึ้นเนาะครับบัดนี้เออท่วมเบ็ดครับ เป็นจังซี่เนาะครับเนาะ เนาะเขียดก็ตายหมดแล้วจังซี่เนาะครับ เนี่ยน้ำขึ้นมาอยู่ระดับเก่าแล้วครับ นั่นนั่นเอาละครับท่านผู้ชม เอามาตักก่อน จังสีแล้วผมว่าเห็นบ่ หลังจังสีละ นี่นะครับเนาะ แนวตัก <laughs> กันอย่ามันหลุดครับ อืม ว่านนี่เขาหลุด ว่าว่านตัวใหญ่เลยครับมันหลุด เขาเนี่ยตักเอามือนี่ <laughs> ง่ายๆครับง่ายๆ ให้ประวัติซ้ำรอยคือจังหมู่บ้านนี้นะครับเนาะ โอ้นี่กินเลือกอยู่ตัวนี้บรุษแล้วนี่ เป็นยังครับกันไว้ดีก็แก้เนาะครับเนาะ อืมเดี๋ยวคีบมานำครับ กินเลือกครับ นะครับเนาะ นี่ครับ มันมันมัน มาตักก่อนนะครับเนาะกันพลาด ลอยครับ เนี่ยมองยังกี่แล้วเนาะ โอ้คืนนี้แล้วครับท่านผู้ชม คืนอีกแล้ว เออคืนบ่เลิกคืนบ่เลิก อืมหลุดแล้วครับ อีกแล้วครับ อืม เบ็ดหักครับลังนี่โอ้ โอ้โต ตัวใหญ่บ่ครับนี่ ปลายเบ็ดหักเลยครับ โอ้ โอ้โต โอ้สงสัยตัวใหญ่ครับสงสัยตัวใหญ่ เบ็ดหักเลยครับ โอ้ เสียดายเลยครับดู มันเป็นแต่ถือกอยู่เด้นี่เบิ่งหมองมันครับ มันก็อยู่ในนี่แหละนี่ โอ้ เบ็ดผมหักซ้ำครับ โอ้เสียดายครับเสียดาย ปลายเบ็ดหักเลยครับ มันเป็นเบ็ดเก่านะครับเนาะ เบ็ดเก่าเฮามาใส่ เออ โอ้นี่เดี๋ยวผมใหญ่นะครับใหญ่เมื่อคืนนี่ เพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับมันลงไปยากใหญ่ลงไปยาก โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เห็นไหมครับ อย่างงงๆนะครับ เราเดี๋ยวเอา เนี่ยตักก่อนนะครับเนาะ เรียบร้อยครับ นะครับเนาะ บ่เอาแนวตักบ่ได้ครับ กันพลาดครับกันพลาด บ้านเราพลาดแล้ว เอาเดี๋ยวให้ประวัติซ้ำรอยนะครับเนาะ เขาหิ้มปากนี่ครับ อีกนะครับ ครับสรุปผลงานกันเลยนะครับเนาะ นี่ครับ สามโตครับสามโตมื้อนี้ ยังมื้อเช้าสาม มื้อคืนนี่ หนึ่งนะครับแล้วก็หัวค่ำช่วงเขาปักเสร็จนั่นอีกหนึ่งนะครับ ร่วมกันก็เป็น หาโตนะครับเนาะหาโตมื้อนี้ หาแต้ม ก็พอได้ ก็พอได้ปนอยู่ครับมื้อนี้ ได้หาแต้มเนาะครับเนาะ มาปักเที่ยนี้ได้หาแต้มเนาะครับก็พอได้ อยู่ได้กินอยู่ครับ ไปเนาะครับเนาะไปเขามาชมเรามาหยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเนี่ยครับกดซับสไครต์ให้นำเนี่ย เพื่อมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ คลิปนี้เฮาก็ จะจบขอลาไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะเฮาก็จะเก็บเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันสวยแล้วครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว เฮาจะไปเข้างานบ่ทันเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ